สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำเป็นรถสวยๆอีกตามเคย นั่นก็คือ Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เนี่ยสีภายนอกของเขาจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีดำนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะคะ
สำหรับคันนี้นะคะ แม็กเป็น สิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นของ ที เอ เอ็ม ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นยางปีใหม่ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวๆค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ ห้องโดยสารภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับที่นั่งทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเบาะแถวที่สองเนี่ยจะพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาทำเป็นห้องนั่งเล่นได้นะคะ เพดานของเขาเนี่ยก็จะมีไฟให้ใช้งานนะคะ เป็นไฟ mood light หกสีค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบแอร์แบบปรับอัตโนมัตินะคะ ก็คือจะแยกส่วนกันไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเป็นตัวจอให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ Full เอช ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วของ Hyundai นะคะ เป็นจอปรับไฟฟ้าค่ะ ในส่วนต่อมาพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับปุ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็จะมีตัว Cruise Control ให้ใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีโทรเข้าโทรออกให้ค่ะ ในส่วนของข้างใต้พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับขึ้นและลงได้นะคะ แล้วก็มีเป็นปุ่มปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะมี พี เอส ดี Power นะคะ ตัวนี้จะลิงก์กับตัวของประตูไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของ Deluxe เนี่ยก็จะต้องตกแต่งเป็นสีทูโทนนะคะ ก็จะมีตัดกับลายไม้ทำให้ดูหรูหรานะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่รองรับระบบวิทยุโทรเข้าโทรออกระบบนำทางนะคะ แล้วก็จะมี ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ Mirror Mode แล้วก็แผ่น ซี ดี ให้ใช้งานนะคะ รวมถึงการใช้สตรีมมิ่ง iPod นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับพวกระบบอ่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในรุ่น Deluxe นะคะ ก็จะเป็นกล้องแบบ Smart View นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Smart View สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีเป็นกล้องหน้ากล้องหลังรอบทิศเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แอร์เขาก็จะเป็นแอร์แบบแยกนะคะ ก็จะมีข้างหน้าคนขับแล้วก็ฝั่งห้องโดยสารจะแยกกันนะคะ แล้วก็ตัวของพอร์ตเขาจะให้เป็น ยู เอส บี มาสอง สองพอร์ตนะคะ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวของจุดจุดที่เขี่ยบุหรี่นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของใส่ที่รองแก้วนะคะ ตรงนี้ที่หนึ่งนะคะ สามารถพับได้ค่ะ ก็สามารถวางที่รองแก้วอีกนะคะ ได้สองที่ค่ะ มีไฟด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นกระจกลดแสงสะท้อนนะคะ ตัวนี้
ระยะการใช้งานของเขาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองค่ะ
มาพร้อมกับกุญแจให้ทั้งสองดอกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวของประตูไฟฟ้านะคะ แยกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแยกมาให้ค่ะ